วันนี้กินอะไรคะเนี่ยที่มือเนี่ย
ยา
ยาอะไรไหนขอดูหน่อยสิกินแล้วเป็นยังไงมั่ง
มันไม่เห็นเป็นไร
<laughs> กินแล้วเป็นยังไงมั่งแข็งแรงสดชื่นดีไหม
ดี
ดี วันนั้นที่มาเหมือนกินข้าวไม่ค่อยได้เนาะแล้วตอนนี้เป็นไงมั่งคะกินข้าวได้ไหม
ใช่
ได้ อันนี้เขาเรียกอาหารเสริม จ้ะ ไลฟ์เซนเชียลอันแน่ใส่มือแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกินแล้วจะกินโชว์เลยตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ข้าวย่างเข้าตับสาม
โอ้โห93แล้วนะคะเนี่ยหาน้ำอยู่ไหนเอ่ย กินเองเลยใช่ไหม ตอนนี้อายุ93นะคะทานไลฟ์เซนเชียลประจำเลยนะคะ ซึ่งแกะซองกินเองเลยค่ะ กินดื่มน้ำเยอะด้วย เนาะถ้าเราอายุ93เราได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะกินไลฟ์เซนเชียล หนึ่งสองอึ๊บนี่ เห็นไหมคะ ดื่มน้ำตาม ค่ะ นี่ค่ะตัวนี้ที่คุณตากินประจำนะคะเป็นไงมั่งกินแล้วเป็นไงมั่ง
ก็เฉยเฉย
เฉยเฉยเฉยๆในที่นี้หมายถึงยังไง มันดีขึ้น
ก็ธรรมดานี่
มีแรงไหม มีแรงดีขึ้นไหมคะสดชื่นกระปี้กระเป๋าเนาะ จ้ะขอบคุณมากนะคะที่กินไลฟ์เซนเชียล
มันก็มีอย่างเดียวมันคอยจะเหนื่อย
มันก็จะเหนื่อย แล้วพอกินตัวนี้ไปแล้วดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นเนาะเยี่ยมมากในวัย93เนาะได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเลยค่ะ โอเคค่ะ